สวัสดีครับ ป๊อปจาก Tongchin Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่อง เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับหอพักแล้วกันที่ได้ยินได้ฟังมาจาก รุ่นน้อง ตอนที่เรียนมหาลัยอีกทีหนึ่งแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอาตัวเองไปแทนผู้เล่า ใช้เป็นบุคคลที่หนึ่งเพื่อความอินของผมเอง ก็ไปเชิญรับฟังกันเลยครับ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าผมเนี่ยมาจากต่างจังหวัด แล้วก็มาได้เรียนมหาลัยในกรุงเทพ แล้วก็ตามประสาของเด็กต่างจังหวัดเนี่ย เวลามาเรียนที่กรุงเทพเนี่ยก็ต้องหาหอพักเนาะ ผมก็ตระเวนหาหอไปเรื่อยๆ มีแพงบ้าง ถูกบ้าง 7,000 บวกบวก 4-5,000 ประมาณนี้ก็มีประปราย แต่ด้วยความที่บ้านผมเนี่ยไม่ค่อยมีเงิน ผมก็ต้องทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย ก็เลยกะว่าหาหอที่มันถูกที่สุดอะ หาให้ได้เอาที่ถูกที่สุด แล้วก็มีห้องพร้อม ขอแค่อยู่ได้พอ ไม่สนใจว่าจะต้องมีแอร์หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นอะ คือขอแค่ให้มีที่ซุกหัวนอน ผมก็เดินหาไป หาไปเรื่อยๆ จนมาเจอหอพักหอหนึ่ง หอพักเนี่ยห่างจากตัวมหาลัยประมาณกิโลกว่าๆ ก็ยังเป็นระยะทางที่เดินได้ ก็ ทนๆเอาหน่อย หอจะอยู่ สมมติว่านี่คือมหาลัยนะครับ ฝั่งนี้คือถนนใหญ่ ฝั่งนี้คือถนน ข้างๆมอ แล้วก็มีเลี้ยวซ้ายไปถนนหลังมหาลัย แล้วเลยจากถนน ตรงนี้ไปเนี่ยประมาณกิโลนิดหน่อยก็จะมีหอ ตั้งอยู่ข้างทางบ้าง หรือว่าอยู่ในซอกซอยบ้าง ไอหอที่ผมได้ไปเจอเนี่ยก็คือหอที่อยู่ในซอย หลืบๆเล็กๆ พอให้รถ2คันสวนกันได้พอดี เดินเข้าไปในซอยประมาณ 200-300 เมตรนะครับ หอจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ เป็นหอ เป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆอพาร์ตเมนต์หนึ่ง ที่ติดว่ามีห้องว่างให้เช่าผมก็เลยเดินเข้าไป แล้วพอไปถึงหน้า front เนี่ย ก็เจอป้าคนหนึ่ง นั่งดูอะไรของเขาไป ผมก็เลยทักป้าว่า สวัสดีครับป้า ไม่ทราบว่ายังมีห้องว่างอยู่หรือเปล่า คุณป้าก็หันมาบอกผมว่า มี ห้อง 2,500 น้ำไฟต่างหาก มัดจำ2เดือน ผมก็ เฮ้ย ราคาแม่งใช้ได้เลยนี่หว่า คือ ไม่สนใจสภาพห้องแล้วตอนนั้นนะ คือ ให้มีประตู มีพัดลม โอเค กูอยู่ได้ ก็เลยแบบ โอเคป้า ผมเอาหอนี้แหละ ต้องยังไงมั่งครับ ป้าก็เอาเอกสารมาให้เซ็นนู่นนี่นั่น ผมก็ขอตัวไป กดตังมา ก็จัดแจงอะไรเรียบร้อยแล้วป้าก็ ถือกุญแจไป ถือกุญแจมาดอกนึงแล้วพาผมเดินไปที่ห้อง ตึกมันจะมีประมาณ5ชั้นนะครับตัวห้องเนี่ยอยู่ประมาณชั้น4ห้อง413จะเป็นห้องที่อยู่ริมสุดของทางเดินเลย คือเดินขึ้นบันไดไปเนี่ย เราเลี้ยวซ้ายแล้วห้องเนี่ยอยู่สุดทางเดินของชั้น4เลย413ตรงข้ามห้องก็จะเป็นบันไดหนีไฟ ก็ ไม่แปลกใจว่าทำไมห้องมันถูกเพราะว่า ห้องมันอยู่ตรงข้ามบันไดหนีไฟเลยแล้วก็ตรงบันไดหนีไฟเนี่ย ก็จะมีห้องทิ้งขยะเนาะ ก็โอเคไม่เป็นไรทนได้ ด้วยราคาห้องที่มันถูกขนาดนี้ ชิวๆอะไรก็ไม่หยุดไม่อยู่แล้ว คุณป้าก็เปิดประตู ห้องเข้าไปครับความรู้สึกแรกที่ได้เห็นห้องเนี่ยก็คือ เหมือนห้องเนี่ยไม่ได้ถูกใช้มานานแล้วก็มีกลิ่นอับนิดๆหน่อยๆแต่คือเราไม่แคร์ไงเดี๋ยว ค่อยเปิดหน้าต่างอะไรไล่กลิ่นอับเอา ตัวห้องเนี่ยก็เป็นสตูดิโอเนาะ เดินเข้าไปคือเป็นที่โล่งเลย มีฟูกบนพื้นโง่ๆ1อัน แล้วก็ในห้องก็จะมีห้องน้ำมีส้วมมีฝักบัวให้ แล้วก็มีอ่างล้างหน้าให้ เดินเข้าไปหน้าห้องเลี้ยวขวาจะเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นฟูกเลยเป็นที่โล่งๆแล้วก็หน้าต่างบานเกล็ด ด้านละ2บาน ห้องก็ไม่มีแอร์มีแค่พัดลมเพดาน1ตัวเท่านั้น ผมก็ โอเค 2,500 2,500 วะเพราะถึงเพิ่มไปอีก 1,000 อ่ะก็ได้ห้องสภาพประมาณนี้แหละครับ แต่ใหญ่กว่านี้นิดนึงไม่ได้ซีเรียสอะไรมากด้วยความที่แบบเราจะอยู่คนเดียวอยู่แล้วก็ ไม่เป็นไรโอเคไหนๆก็ตกลงทำสัญญาแล้วก็โอเค ป้าก็ ทิ้งกุญแจห้องไว้ให้ผมแล้วก็เดินออกจากห้องไป ผมก็ จัดเตรียมเอา เสื้อเนี่ย ไปแขวนไว้ในห้องน้ำแล้วก็ไอ้กระเป๋าเป้ที่ผมใส่เสื้อมาเนี่ยก็โยนไว้ในมุมหนึ่งของห้อง ไหนๆก็ไหนๆละเปิดบานเกล็ดให้อากาศมันถ่ายเทหน่อย ไอ้ตัวบานเกล็ดเนี่ย ก็ฝืดฝืดฝืดเหมือนแบบ ไม่มีใครใช้มานานแล้วอะเดี๋ยวต้องไปซื้อโซเน็กมาฉีดให้มันลื่นๆหน่อย ก็โอเคจัดเตรียมนู่นนี่นั่น แล้วก็พอ ล้างหน้าอะไรเสร็จก็ ออกจากหอไปล็อกประตูห้องผมก็จะไปหางานพาร์ทไทม์ทำต่อผมก็เดินไปตามร้านสะดวกซื้อเอ่ย ตามนู่นนั่นนี่เอ่ย ก็พอจะได้ข้อมูลติดต่อมานิดนึงละว่า เอ้ยมันก็มีที่นี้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 นะที่เราไปทำได้ก็โอเคใจชื้นละ แต่สุดท้ายผมก็เลือกที่ที่ใกล้ที่สุดก็คือ เป็นร้านสะดวกซื้อหน้าซอยหอนะครับ หลังจากนั้น ชีวิตผมก็ใช้ชีวิตในห้องเนี้ยไปเรื่อยๆเดือนนึงก็แล้ว2เดือนก็แล้วก็ ไม่มีอะไรมากครับชีวิตก็มีตื่นเช้าไปเรียน เรียนเสร็จอาบน้ำทำงาน ทำงานเสร็จกลับห้องนอนมีแค่นี้จริงๆ แล้วก็เริ่มรู้จัก เพื่อนบ้างแล้วในมหาลัยก็อาจจะมีบ้างบางอาทิตย์ที่แบบไปกินเหล้ากันไป เที่ยวกันไปเดินดูนู่นดูนี่กันเป็นปกติของเด็กมหาลัยนะครับ ก็มีวันหนึ่ง ผมกับเพื่อนเนี่ยนัดกันว่าจะไปกินเหล้า แต่ไอการที่จะไปกินที่ร้านเนี่ย ราคามันก็จะสูงหน่อยเนาะ ก็เลยตกลงกันว่าไปลงหอใครสักคนแล้วกัน ในหมู่เพื่อนเนี่ยมีอยู่5คนมีผมกับเพื่อนอีก4คน ไอ้4ตัวเนี้ย คืออยู่หอในของมหาลัยก็คือกินได้แหละ ในมหาลัยอ่ะแต่ ตัวมหาลัยเองอ่ะมันจะปิดประตูแล้วก็ ไอหอในอ่ะคนอยู่เยอะกำแพงบาง แต่หอผมอ่ะ มันก็แอบล้างๆนิดนึงเนาะแล้วชั้นที่ผมอยู่ก็มี อยู่10ห้องแต่ มีผมกับอีก3ห้องเท่านั้นที่ใช้ชีวิตอยู่บนชั้น4ก็จับพลัดจับผลู มาลงที่ห้องผม คืนนั้นก็เฮฮากินเหล้ากันไป ไม่แคร์ใครทั้งนั้นอ่ะเพราะว่าชั้นนั้นมันมีอยู่3ห้องอ่ะ ก็กินกันเฮฮาเสียงดัง เวลาก็เลยไปประมาณตี 2ตี 3เพื่อนๆก็เริ่มแบบไม่ไหวละก็ทิ้งตัวลงนอนตามพื้นบ้าง บางคนก็ไปแย่งที่นอนผมบ้างนู่นนี่นั่น ผมก็เป็นคนสุดท้ายที่ยังอยู่ ก็ เก็บขวดเหล้าเก็บแก้วให้เข้าที่เข้าทาง ผมก็กะว่าอ่ะ ยังไหววะไปล้างหน้าแปรงฟันสักนิดนึงแล้วกันแล้วค่อยนอน ผมก็เดินไปห้องน้ำ เดินผ่านพวกกองซากศพเพื่อนผมเนี่ยครับ เดินผ่านพวกมัน เข้าห้องน้ำไปอยู่ที่ซิงก์ก็ไม่ได้ก็เปิดประตูทิ้งไว้ แล้วก็ล้างหน้าล้างตาแปรงฟงแปรงฟันไป ในขณะที่ผมก้ม จะบ้วนปากเนี่ย ก็รู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งเดินเข้าห้องน้ำมา ยกฝาชักโครกแล้วก็ ฉี่ ผมว่า มึงกล้าฉี่ต่อหน้ากูงี้เลยวะเดี๋ยว หันไปให้แม่งตกใจเล่นสักทีแล้วกัน ผมก็บ้วนปากเสร็จปุ๊บหันขวับ เสียงฉี่หยุดครับ แล้วก็ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น ผมก็เริ่มใจคอไม่ดีละ แต่ก็ไม่คิดอะไรมากหรอกเพราะว่าก็ คิดซะว่ามันคงเป็นฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ทำให้เราแบบ ได้ยินอะไรนู่นนี่นั่นไปเอง อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ล้างหน้าล้างตาให้เสร็จ ก็เดินออกมาจากห้องน้ำ แล้วก็ข้ามกองซากศพกะว่าอ่ะ กูจะเขี่ยพวกมึงทิ้งออกให้หมดแล้วก็นอนบนเตียงดีๆ ก็เขี่ยเขี่ยไป แล้วก็นอน คืนนั้นก็ผ่านไปครับตื่นเช้ามาก็ แต่ละคนก็ ตื่นขึ้นมา บางคนตื่นมาก็เข้าห้องน้ำบ้างบางคนตื่นมาก็ปลุกไอ้คนข้างๆบ้างเหงาอ่ะ ไอ้3คนเนี่ยตื่นมาละ ไอ้คนที่4เนี่ยก็ยังนอนเป็นตายอยู่ปลายเตียง ปลายฟูกที่ผมนอน ก็ อ่ะกะว่าผมไปทำอะไรให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาปลุกมันแล้วกัน เพราะ ว่าเป็นเวลาเที่ยงแล้วก็อยากจะกินข้าวก็หิวกันเนาะ เมื่อคืนก็กินเหล้ากันเละเทะเลย แล้วก็ไปทำอะไรให้เสร็จแล้วก็ ออกมาปลุกไอ้ตัวที่4จังหวะที่ผมปลุกมันเนี่ย ก็เขย่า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 ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ตื่นขึ้นมา แต่พอมันตื่นเนี่ยหน้าตามันเหลอหลามากเลยแบบเฮ้ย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 นู่นนี่นั่น พวกผมก็งงกันว่าเฮ้ยมึงเป็นไร มึงตั้งสติก่อนนี่มึงอยู่ห้องกู เป็นไร ไอ้เจ้าเนี่ยมันก็มองหน้าผมแล้วก็ บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร ก็ปล่อยผ่านไป ก็รีบออกกันไปกินข้าวกินปลานู่นนี่นั่น แล้วผมก็ พอกินข้าวเสร็จผมก็ต้องกลับมาที่ห้องอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานเนาะ ก็ จัดการนู่นนี่นั่นเสร็จก็ลงไปทำงาน พอไปถึงที่ทำงานเนี่ย ก็ทักทายคนที่เข้ากะเดียวกันกับคนที่กำลังจะออกกะแล้วก็มีพี่คนหนึ่งทักมาว่าอ้าววันนี้แฟนมาส่งเหรอ ผมก็เฮ้ยบ้าผมเพิ่งมาอยู่ได้เดือน2เดือนผมจะไปรีบไปมีแฟนที่ไหนล่ะ มันก็โดนแซวนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็ อ่ะเข้ากะทำงานเสร็จสรรพก็ ออกจากกะประมาณเที่ยงคืน ผมก็เดินกลับจากร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปที่หอผม อ่ะพอทำงานเสร็จก็เหนื่อยเนาะ เราก็รีบอาบน้ำอีกรอบนึง แล้วก็เตรียมตัวนอน เปิดพัดลมเปิดบานเกล็ดนู่นนี่นั่นอะไรเรียบร้อยก็ทิ้งตัวลงบนเตียง นอนไปได้สักพักครับก็เริ่มเคลิ้มๆละ แต่จังหวะที่เคลิ้มเนี่ย ผมได้ยินเสียงเดิมเลย ยกฝาชักโครก ฉี่ ผมก็เฮ้ย ใครวะเราอยู่คนเดียวนี่หว่าแต่ด้วยความเหนื่อยอ่ะ ก็ไม่คิดอะไรนอนดีกว่า ช่างมันไม่มีใครเข้ามาในห้องเราได้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็เหนื่อยกว่าการที่แบบจะไปต่อสู้กับอะไรที่อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ผมก็นอนไป สักพักหนึ่ง ด้วยความที่เป็นฟูกเตี้ยเนาะ มันก็จะไม่หนามาก ผมก็นอนอยู่บนฟูกใช่ไหมตะแคงขวาอยู่ ผมรู้สึกว่าฟูกปลายเท้าผมเนี่ย ยุบ หวบลงไป ผมก็อะไรวะ ผมก็หันไปดูก็คือไม่เห็นอะไรเห็นฟูกที่แบบ ยุบตัวลงไปอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีๆมันก็ เด้งขึ้นมาครับ ผมก็ตกใจแล้วว่าเฮ้ยอะไรวะแล้วพัดลมผมเนี่ย ก็เริ่มส่งเสียงแล้วแอด แอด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  ก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็เลยลุกขึ้นไปปิดพัดลมเพราะรำคาญเสียงอยากจะนอนเป็นหน้าหนาวด้วยแหละก็เลยแบบไม่ได้ร้อนมากแล้วก็ที่ที่ผมอยู่ก็คือแถบปริมณฑลเนาะมันก็ยังพอมีอากาศที่แบบดีบ้างอะไรบ้างแล้วก็ ด้วยตัวหอที่ไม่ได้ติดกับตัวถนนเนี่ย มันก็ยังพอแบบมีอากาศบริสุทธิ์เข้ามาให้บ้าง ก็อะทำใจปิดพัดลมก็แอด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 พัดลมก็ดับไป ผมก็ทิ้งตัวลงนอนเหมือนเดิมเวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามีมือมือนึงอะ สอดมาทางข้างหลังผม แล้วโอบ ผมก็สะดุ้งตัวเลยครับอยู่คนเดียวอ่ะมันไม่ควรมีใครแบบมาโอบเราแล้วเราก็ไม่มีแฟนด้วยเราโสด อ่ะก็รีบสะดุ้งขึ้นมาแล้วหันไปมอง ก็ไม่มีอะไรครับ ทำใจตั้งสติแล้วก็คิดว่าอ่ะคงคิดไปเองแหละ ผมก็ทิ้งตัวลงนอนอีกทีนึง แล้วทีเนี้ยผมสังเกตว่าไอ้พัดลมบนเพดานเนี่ย มันหมุนอยู่ แต่เราจำได้ว่าเราปิดพัดลมไปแล้วพัดลมเพดานหมุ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 น ผมก็หันไปมองเว้ยเออดีละมึงติดแต่มึงไม่ทำเสียงอะจะได้นอนสบายสบายสักทีก็หันลงไปนอนอีกทีนึงในจังหวะที่ผมหันข้าง ทำท่าจะนอนเนี่ย ไอ้ฟูกปลายเท้าผมที่เดิมเนี่ยก็ยุบ ฟึบ ทีนี้ผมไม่รออะไรเลยครับผมหันควับไปมองก็ไม่เห็นอะไรนอกจากไอ้ฟูกที่ยุบอยู่อย่างนี้ แล้วอยู่ดีๆก็เหมือนเดิมเลยครับภาพเดิมเลยครับ ฟูกเด้งตัวฟึบขึ้นมา พัดลมก็ส่งเสียงแอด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 อีกแล้ว ผมก็เอ๊ะอะไรวะ หันไปมองพัดลมบนเพดานก็ มันก็ยังหมุนแอด แอดแอดอยู่อย่างนั้นเนาะ เราก็ ทำใจอะ ลองข่มตานอนไปเลยไม่สนใจมันเลย ก็หันควับไปนอน สักพักไอเสียงแอดแอดเนี่ยดังขึ้น แอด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  ด้วยความสงสัยอะ มันก็หันไปมองเนาะ และภาพที่ผมเห็นเนี่ย คือคน แขวนอยู่กับพัดลมเพดาน แล้วก็หมุนไปตามพัดลมเนี่ยแอด แอด แอด แอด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 อยู่อย่างเงี้ย เชี่ยแม่ง คือจังหวะนั้นคือแม่งทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ ไม่รู้จะ เงียบดีจะกรีดร้องดีหรือว่าจะยังไงดี ผมก็นอนจ้อง ร่างนั้นอะหมุนไปกับเพดานพัดลมเพดานแอด แอด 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 สักพัก ร่างนั้นอะ หันหน้ามาหาผม แล้วจ้องผม ถลึงตาจ้องผมอะ แอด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 อยู่อย่างเงี้ย จังหวะนั้นไม่รออะไรแล้วครับ วิ่ง ออกจากห้อง ทิ้งทุกสิ่งเลย แล้ววิ่งลงไปชั้นล่าง ไปนั่งอยู่ตรง โต๊ะของป้า ก็นั่งทำใจอย่างนั้นนะครับจนถึงเช้า พอเช้าเนี่ยผมก็ขึ้นไปที่ห้องผมเพื่อจะไปเอามือถือ โทรหาเพื่อน พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ย ทุกอย่างเงียบหมดเลยครับ พัดลมก็ไม่หมุน ห้องก็ยังเหมือนเดิม ผมก็เดินเข้าไป หยิบมือถือแล้วก็โทรหาเพื่อนทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน ให้เพื่อนเนี่ย มาหาหน่อยมาช่วยปลอบหน่อย เพราะว่าจังหวะนั้นคือไม่ไหวเลยจริงๆ อ่ะเพื่อนก็มาไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้สามก็มา แล้วไอ้คนสุดท้ายเนี่ยคือไอ้สี่ พอมาถึงปุ๊บมันถามว่า มึงเจอแล้วใช่ไหม ผมก็ เออกูเจอแล้ว ทำไมวะ และไอ้สี่เนี่ยก็เล่าให้ผมฟังว่าไอ้คืนนั้นน่ะที่เรากินเหล้ากันน่ะ มันก็นอนอยู่บนพื้น เห็นผมเดินเข้าห้องน้ำมันก็กะแบบอ่ะ เดี๋ยวมันจะเดินตามเข้าห้องน้ำไปแล้วก็ไปทำธุระของมันเหมือนกัน แต่จังหวะที่มันกำลังจะลุกเนี่ย มันสังเกตเห็นฟูกเนี่ย ยุบลงไปแบบนี้ แล้วเด้งตัวขึ้นมา แล้วสักพักก็มีเสียงพัดลมแอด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  มันก็หันไปมองบนพัดลมเพดานเหมือนกัน แต่สิ่งที่มันเห็นเนี่ย คือ ร่างของผู้ชายคนหนึ่ง เป็น หนุ่มๆอ่ะ แขวนอยู่กับพัดลมเพดาน แต่พัดลมเพดานเนี่ยหมุนแอด แอดแอด แต่ตัวผู้ชายอ่ะ ลอยอยู่อย่างนี้ คือลอยเป็นแนวระนาบกับพื้นอ่ะ แล้วจ้องหน้ามัน ไอ้เจ้าสี่เนี่ย ก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน สลบไปเลยครับ ผมก็เลยบอกกับเพื่อนว่า เฮ้ย กูไม่ไหวแล้วว่ะ กูจะย้ายออกพวกมึงช่วยกูหน่อยแล้วกัน ผมก็ไปติดต่อกับป้านู่นนี่นั่น แล้วก็ขึ้นไปเก็บของ พอตอนลงมาเนี่ยก็ต้องคืนกุญแจป้าเนาะ แต่ด้วยความที่ผมอยู่ไม่ครบสัญญา1ปีเนี่ย ไอ้มัดจำ2เดือนที่ผมวางไว้ตอนแรก ป้าก็แบบ ไม่ให้คืนอ่ะ ผมก็ยืนทะเลาะกับป้าอยู่นานมากพร้อมกับไอ้4คนเนี่ยก็ยืนคุมเชิงให้ผม ก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา จนแบบอ่ะ ผมไม่เอาก็ได้ป้ามัดจำอ่ะแต่ป้าช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าห้องเหี้ยเนี่ยมีอะไร ป้าก็มองหน้าผมแล้วก็บอกว่า เฮ้อเด็กสมัยเนี่ยมันไม่ทนจริงเลย เจอนิดเจอหน่อยก็ทำเป็นออก ไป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 ไม่เล่าอะไรให้ฟังทั้งนั้นละมัดจำก็ไม่คืนไปเหอะไปเหอะ พวกผมก็หัวเสียเลยแต่ทำอะไรไม่ได้อ่ะ ก็เดินออกมาแล้วก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว ข้างๆกับร้านสะดวกซื้อที่ผมทำงาน ก็นั่งบ่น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 กันไป จนเจ้าของร้านเนี่ยเห็นพวกผมแบบกำลังบ่นอะไรเคร่งเครียดอ่ะ เจ้าของร้านก็เดินมาถาม ผมก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟัง เจ้าของร้านก็บอกว่าอ๋อ ชั้น4ใช่ไหม ห้อง413ใช่ไหม เมื่อปีก่อนน่ะ มันมีเด็กผูกคอตายเพราะเครียด โอ้ยเป็นข่าวอึกทึกครึกโครมเลยเนี่ยแล้วเราเนี่ยไปทำอีท่าไหนไปอยู่ห้องนั้นได้ล่ะ ผมก็ เอาแล้วอีป้าไม่น่าเห็นความถูกของห้องเป็นเรื่องที่ดีเลย เนี่ยคือบทเรียนของผมที่จะเอาไปใช้ในอนาคต ก็เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆปุ่ม subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ